นี่คือ โลกโลจิสติกรายวัน พื้นที่ข่าว การค้า พลังงาน และโลจิสติกโลก อ่านเกมโลกให้เร็วกว่าใคร ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกา สั่งยกระดับมาตรการต่อเวเนซุเอลาจากการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจ ไปสู่การใช้กำลังทางทะเลอย่างชัดเจน หลังการยึดเรือบรรทุกน้ำมันขนาดใหญ่มาก หรือเรือ วี แอล ซี ซี ชื่อสกิปเปอร์ นอกชายฝั่งเวเนซุเอลาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ทรัมป์ประกาศว่าสหรัฐจะปิดล้อมเรือบรรทุกน้ำมันที่ถูกคว่ำบาตรทั้งหมด ที่เข้าและออกจากเวเนซุเอลา ในโพสต์บนแพลตฟอร์ม Truth ทรัมป์อ้างว่าเวเนซุเอลาถูกล้อมรอบด้วยกองเรือที่มีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยปรากฏในประวัติศาสตร์อเมริกาใต้ และกองเรือนี้จะขยายขนาดต่อไปจนกว่าเวเนซุเอลาจะคืนน้ำมันที่ดินและทรัพย์สินทั้งหมดที่สหรัฐระบุว่าถูกยึดไป ถ้อยคำดังกล่าวสะท้อนชัดว่าสหรัฐอเมริกามองเวเนซุเอลาในฐานะภัยคุกคามเชิงยุทธศาสตร์ เรือสกิปเปอร์เป็นเรือบรรทุกน้ำมันขนาดประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่น ตัน สร้างขึ้นในปี สองพันห้า เรือลำนี้เคยใช้ชื่อว่าอาดิซา และถูกสำนักงานควบคุมทรัพย์สินต่างประเทศของสหรัฐ หรือ โอ แฟค คว่ำบาตรตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง สาเหตุสำคัญคือการเชื่อมโยงกับเครือข่ายการขนส่งน้ำมันนอกระบบที่เกี่ยวข้องกับอิหร่าน ข้อมูลการติดตามเรือระบุว่า เรือลำนี้ปิดสัญญาณระบุตำแหน่งเป็นเวลานานถึง สองร้อย วัน ขณะขนถ่ายน้ำมันที่ท่าเรือในเวเนซุเอลา แต่กลับส่งสัญญาณอยู่นอกชายฝั่งกายอานา ห่างออกไปกว่า หนึ่งพันสองร้อย ไมล์ พฤติกรรมลักษณะนี้เป็นรูปแบบที่ชัดเจนของกองเรือเงา อย่างไรก็ตาม แพลตฟอร์มติดตามเรือ Tanker Trackers ประเมินว่า มีเพียงประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของกองเรือที่ให้บริการเวเนซุเอลาเท่านั้น ที่ถูกสหรัฐคว่ำบาตร นั่นหมายความว่าการปิดล้อมครั้งนี้ไม่ใช่การจัดการเรือไม่กี่ลำ แต่เป็นความพยายามตัดเส้นทางพลังงานทั้งระบบ สิ่งที่ทำให้สถานการณ์นี้แตกต่างจากอดีต คือบทบาทของกองทัพสหรัฐ ปฏิบัติการยึดเรือสกิปเปอร์ เริ่มต้นจากเรือบรรทุกเครื่องบินเจอรัลด์อาร์ฟอร์ด ซึ่งถูกส่งเข้าประจำการในทะเลแคริบเบียน พร้อมการทำงานร่วมกันระหว่างหน่วยยามฝั่ง และกองทัพเรือสหรัฐ นี่คือสัญญาณว่ามาตรการคว่ำบาตรกำลังถูกบังคับใช้ด้วยกำลังทหาร ด้านเวเนซุเอลาออกแถลงการประณามการยึดเรือดังกล่าวว่าเป็นการขโมยอย่างโจ่งแจ้ง และเป็นการกระทำที่เข้าข่ายโจรสลัดสากล ขณะเดียวกันมีรายงานว่า น้ำมันดิบที่อยู่บนเรือลำนี้ จะถูกนำไปขนถ่ายในสหรัฐอเมริกา หลังเหตุการณ์นี้ โอแฟกประกาศมาตรการเพิ่มเติม โดยขึ้นบัญชีดำเรือบรรทุกน้ำมันอีก หก ลำ ที่ถูกกล่าวหาว่าขนส่งน้ำมันจากเวเนซุเอลา เป้าหมายชัดเจนคือการปิดทุกช่องทางของการส่งออกน้ำมันนอกระบบ ประเด็นสำคัญที่สุดคือการที่ทรัมป์ระบุว่า ระบอบการปกครองของเวเนซุเอลา ถูกกำหนดให้เป็นองค์กรก่อการร้ายต่างชาติ หากสถานะนี้ถูกนำมาใช้ในทางปฏิบัติ สหรัฐจะมีความชอบธรรมในการใช้มาตรการทางทหาร ต่อทรัพย์สิน การเงิน และการขนส่งของเวเนซุเอลาในวงกว้าง นี่ไม่ใช่เพียงเรื่องพลังงาน แต่คือการใช้พลังงานเป็นอาวุธทางภูมิรัฐศาสตร์ สำหรับอุตสาหกรรมโลจิสติกส์โลก สถานการณ์นี้เพิ่มความเสี่ยงอย่างมีนัยสำคัญ กองเรือเงาไม่ปลอดภัยอีกต่อไป การปิดสัญญาณไม่เอเชียกรอบป้องกัน เส้นทางเดินเรือในทะเลแคริบเบียนและอเมริกาใต้กำลังกลายเป็นพื้นที่เสี่ยงเชิงทหาร ขณะที่ต้นทุนประกันภัย เรือและสินค้ามีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้น บทสรุปของเหตุการณ์นี้คือคำสั่งปิดล้อมเรือบรรทุกน้ำมันเวเนซุเอลา เป็นการยกระดับจากสงครามคว่ำบาตรไปสู่สงครามพลังงานทางทะเล สำหรับโลกโลจิสติกส์นี่คือสัญญาณเตือนที่ชัดเจน ว่ายุคของการหลบเลี่ยงกฎกำลังเข้าสู่จุดสิ้นสุด และในเกมนี้ผู้ที่อยู่รอด ไม่ใช่ผู้ที่เสี่ยงมากที่สุด แต่คือผู้ที่อ่านเกมภูมิรัฐศาสตร์ออกเร็วที่สุด
ติดตามทุกความเคลื่อนไหวได้ที่โลกโลจิสติกส์รายวัน